รถมือสองทำไมต้องมีการเก็บสีเดียววันนี้จะมาให้ดูคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะเป็นตัว Mazda สาม หนึ่งร้อย ปีทุกคน และยิ่งรถเป็นสีขาวแบบนี้มาจุดแรกที่เราต้องมีการเก็บให้ลูกค้านะคะ นั่นก็คือตรงนี้ทุกคน คือจุดแค่นี้เรายังต้องใส่ใจนะคะ และมาสีขาวคือเห็นง่ายมากทุกคน นี่มีอีกมีอีกมีอีกคันนี้นะคะ ก็จะมีในจุดตรงนี้นะคะ นี่เลยถลอกแค่นี้เอง แต่ที่เราต้องโฟกัสคืออะไร โครงสร้างรถนั่นเองนี่ มาดูโครงสร้างเม็ดอาร์คซีลประตูกันบ้างดีกว่า ก่อนอื่นมาดูเม็ดอาร์คคันนี้กันค่ะนี่เลย คันนี้เพิ่งเข้ามานะ เป็นตัวมาด้าสามดู เม็ดอาร์คอันนี้เดิมจากโรงงานเลยทุกคน ซึ่งตัวรถสวยมากๆ แต่ว่าที่ต้องเก็บสีเพราะอะไร เพราะมีรอยสะเก็ดหินอย่างซีลนะคะ เราสามารถเช็คได้เลยนะว่าเฮ้ยประตูโดนชนมาหรือเปล่า เราจิกไปที่ซีลได้เลยค่ะว่าซีลสามารถจิกได้หรือเปล่า มามาดูด้านหลังกันต่อค่ะทุกคน ด้านหลังถือว่าสวยงามเลยภายในนะเรื่องของเบาะนะคะ นี่เลย เบาะไม่มีรอยแตกรอยยับเลยนะคะคันนี้สวยมากๆเป็นตัว หนึ่งร้อย ปีหลัง